สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้เรามาคลิป fight วันพีชนะครับผมเป็น deck Water Seven นะครับผมกาเลล่าคอมพานีนะครับผม Iceburg เจอกับ Kyuros นะครับผมก็เป็น deck จาก อี บี นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
เออ
ไปไปต่อเรือต่อเรือเล่นได้หรือเปล่าไม่รู้
จะได้แทงไหมไม่จะได้แทงไหม
ได้แทงไหมไหม <laughs> จะได้แทงไหม หาคนเริ่มก่อน
เอ๊ะเริ่มหลังครับ
โอเคครับ อืม
โอ้ครับ
มูครับ จั่วอะไรมาก็มูครับ โอ้
ไหนสี่ป่ะคุณอ่า
ลายสีนะลายสีนะ leader ไลห้าครับสีเดียวครับ การ์ดโหดขนาดนี้มันมีที่ไหน oh my god หัวใจไว
<laughs> มาเลย
โอเคเริ่มก่อน ด้งจ่ายหนึ่งด้งครับ โคโคโระครับเมื่อลงครับเปิดห้าครับ หา Water Seven หนึ่งใบขึ้นมือ บรูโน่ เทค Iceburg ครับบอกว่าลบหนึ่งด้งครับ tap ตัวเองลากกาเลล่าคอมพานีหนึ่งตัวจากมือผ่านเลย
ตัวเบลอเลย
สวัสดี
อืม จะยิงเลยดีไหมเนี่ยตั้งแต่เธอแรก
ไอเอสก็ไอเอเลยครับมาเลยไอเอไปเลยหนึ่งที
<laughs> อ่ะเอเดี๋ยวอะไรอ่ะ
โอเค
จบ
อืม
เทคครับ
โอเค
หาได้หนึ่งใบอืมคอสศูนย์หนึ่งใบ
โอเคตอนนี้เหลือศูนย์
ผัดครับ
พาเทิร์นรอ ด้ง เอาละเอาละเอาละทำยังไงดีนะ โอเคเทค Iceburg นะลบหนึ่งด้งแท็บ ล่าหนึ่งตัว ลากบูโน่บูโน่บอกว่าเมื่อลงถ้ารีของเราเป็น Water Seven ลบหนึ่งด้ง เอา Water Seven หนึ่งตัวที่ไม่ใช่บูโน่จากมือหรือ trash เอาลงสนาม ผ่านเลย
<laughs> ยิงฟรี
ยิงฟรี
อืม โอเค ห้าพัน leader ครับ
ทำไมป้องกันเทคเลย
ก็สีดง
อืม
น้องๆลาบูน
โอเค
มาเลย
เขาเทิร์นรอ ด้ง อืม บูโน่ห้าพัน leader
กี่ดงเอ่ยเจ็ดสอง
สองด้งครับ
สองดง รับครับ
อืม แปดสองด้งให้ลูลูตีคนที่บอกว่าแปดหนึ่งด้งเมื่อตีถ้า leader ของเราเป็นกาเลล่าคอมพานี เลดอาร์แรมหนึ่งลงลงเลด
การตั้งสามพัน
ใช่คนนี้ตีเจ็ดพัน leader โอเค
ละพันครับ
เทค Iceburg ลบหนึ่งด้งเลตัวเองลากกาลิล่าคอมพานีหนึ่งตัว ลากคนนี้ผ่านเลย
อ๋อ ด้ง
อืม
คืนนี้หกด้งอืม หกพันครับ
อ่ะไม่ป้องกัน
อันนี้ไม่โดนเกลทำอะไรได้นะครับ
ไม่โดน เค โอ แหลมหนึ่งดงเลทครับ
อู้
อู้
อู้ ลบสี่คอร์สครับ
เคเหลือหนึ่งคอร์ส
ก็จ่ายห้าโอเคได้
อืม
ยิงตามไรครับ ตอนนี้
ไหลสี่เนาะ
ไปสี่โอเคผ่านครับ
เทิร์นรอ ด้ง เอาละเราจะพักเบรกบ้างดีไหม อ่ะแปดหนึ่งด้งเจ็ดพันตีลาบูน
โอ้ลาบูน
โอเค สามด้งลงอย่างนี้เป็นบล็อกเกอร์ แล้วก็เทคลบหนึ่งด้งแท็บตัวเอง ล่าหนึ่งตัว ผ่านละ
ว้าว
โอเค
ว้าว ว้าว
คนนี้เป็นบล็อกเกอร์
โอเค เมื่อกี่ใบครับ
มือสี่ใบครับ
สี่ใบ หกพันครับ
เคาน์เตอร์พัน
หกพันครับ
บล็อก
แล้วก็จ่ายสองด้ง
อืม อืม
ตอนทหารคอส
โอเค
เทคครับ ลีฟลบตัวนี้สามคอร์ส
เหลือสองคอร์ส
แล้วก็จ่ายห้า
อืม
ลงเคดาครับ
โอเค
ผ่านเลย
มือเหลือกี่ใบ
เหลือสามใบ
เทิร์นรอ ดง หกพัน leader
อืม ถ้ารับ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ไม่รับดีกว่า
โอเค ห้าด้ง ยูตัสคิด
อืม
เทคลบหนึ่งแท็บตัวเองลากหนึ่งตัว ลากรุจิเทคเมื่อลบด้ง แหลมมาตั้งใจหนึ่งลงโคโคโรเปิดห้า
โห
โน ผ่านเลย
จั่ว
อืม
ด้งด้งสิบแล้ว อืม อ่ะอันนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
หกพันตีครับ
อืม เค โอ ย้ำหนึ่ง
ห้าพัน leader
ห้าพัน leader อืม
ตอนนี้เหลือสิบด้งเลย มือสามใบ
take เลย ไม่มีอะไร
เจ็ดพัน leader ครับ
อืม คิดก่อนนะ เหลือเก้าด้ง
เหลือเก้าด้ง
ถ้า take ตรงนี้ก็ยังแทงคอร์ห้าได้อยู่ดีอ่ะ take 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 โอเค
เก้าด้งลงยามาโตะ
อืม
แทงคิดครับพาเลย
โอเค อ่ะเข้า turn รอ ด้ง ยามาโตะ ตอนนี้มีแปดด้งอืม ก่อนนะ ชุบชุบ มือสองใบ
มือสองใบ
อืม หกพัน
อืม หกพันหกพันเหลือกี่ด้งครับตอนนี้
เหลือแปดดง
แปดด้ง คุณป้าจะมาด้วยหรือเปล่า <laughs> คุณป้าจะมาด้วยหรือเปล่านะ
ก็เลยพุ่งเข้าไปหมดเลย
อ่ะตายครับ
โอเค
<laughs> กลัวคุณป้าวิ่งเข้ามา
กลัวคุณปาวิ่ง อืม คลิเฟอร์ จ่ายห้า ตัวนี้บอกว่าเมื่อลงลบหนึ่งดง หยิบ Water Seven อ่ะหยิบ character คอถ้า lead ของเราเป็น Water Seven หยิบ character cost ไม่เกินสี่สองใบขึ้นมือ
<laughs> โอเค โอ้บูโน่
อืม
อ๋อบูโนล่า
ใช่อ่ะจ่ายสามลง blocker เทค Iceburg ลบหนึ่ง นะ
โอ้ฟูบอลอีกแล้ว
เทคลบหนึ่ง ชุบ โอเคผ่านเลย
เอาละเอาละเมื่อกี้ใบครับ
มือสี่ใบ
มือหนึ่ง blocker มือสี่ใบ
อืม
โอ้ อืม อ่ะ
โอเค
นี่ละกัน เดี๋ยวหนึ่งจ่ายเก้าครับ
อืม
ลงยามาโตะอีกรอบ
โอเค เค โอ
เค โอ คนนี้
คอนห้าโอเค
คอร์ห้า ทีนี้ ห้าพัน leader ครับ
เคาน์เตอร์หนึ่งพัน โคโคโล
เจ็ดพัน leader ครับ
ตรงนี้ take
เก้าพัน leader ครับ
บล็อก
พันเลอร์
turn draw ลง
ยังไม่ได้ใช้เทคนิคเลย
ยังไม่ใช้เทคนิคเลย หงายแทงไปตาแรก
<laughs> มอนเหลือง มอนเหลืองแล้ว
มือไปสองใบเท่านั้น
สองใบเท่านั้น
อืม คิดก่อนนะ ตีกันตีกัน ตีเจ็ด หกพัน
ไปครับไม่ดื้อ
ด้วยไม่ดื้อ หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งไปครับ
ขอตาย ขอตายชัวร์ได้ไหม
ไม่ดื้อ
โอเค
โคโคโลคุณป้า
โคโคโล เปิดห้า วอเตอร์เซเว่น ตัวขึ้นมือ อ่า ห้าพัน leader
อืม หนึ่งพันครับ
โอเคเทค ลาก เทคบูโน่ลบหนึ่ง ลากวอเตอร์เซเว่นคนนี้เป็นวอเตอร์เซเว่น
โอ้โหยังเป็นวอเตอร์เซเว่นอีก
อ่าแล้วก็คนนี้บอกว่าเมื่อลงมาถ้า lead เป็นวอเตอร์เซเว่นลบหนึ่งจน ผ่านเลย
เอาละกูจะมีใบแทงบ้างไหมเนี่ยลบคอร์สอะไรอย่างงี้ My God ใครเนี่ย
My God
คุณคือใคร อืมตาหน้าจะโดนตีตายเลยไหมเนี่ย อืม ลองดู หกพันครับ
ตีบูโน่
บูโน่คนที่นอนอยู่ โอ้
เคาน์เตอร์พันพันไม่มีสองพันครับ
หก
บอก
ตีคนนี้เลย อีกตัวหนึ่ง
โอเคโอ้โห
ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้โห
เหลือมือหนึ่งใบ
เอามือหนึ่งใบโอเค ลงน้อยลงไปทุกทีละ ลงฝั่งนี้นะ <laughs> มือหนึ่งใบ อืมตีละสามเฟส อืม โอเค ตัดลงได้ไหมเก้าพัน
เหลือกี่ดงครับ
เหลือสามด้งครับ
สองพัน
บล็อกเกอร์
โอ้ย blocker อีกแล้ว
โอเค ก็เทคอีก ลบ
อืม blocker อีกแล้ว <laughs> เออ
บล็อกเกอร์เต็มไปหมด
ผมใส่ใบลดคอไปตั้งเยอะอยู่ไหนหมดเนี่ย
ลบจวนหนึ่ง ถามว่าตีไหมไม่ตีผ่านเลยแล้วกันตีกันเจอกันตาหน้า
<laughs> เออ ใบลบคอร์ส ฮึบ คุณคือใคร
อืม
โอ้ my god มือกี่ใบครับ
มือ
สามใบเท่านั้น
สามใบ
ลองดูดีกว่า รีเบคก้า
รีเบคก้าโอเค
สีดำข้อสามข้อเจ็ด
อืม
ไปแล้วก็สามารถลงข้อสามต่ำกว่าลงมาในสภาพนอนได้
โอเค
เก็บลาบูนครับขึ้นมือ
โอเค
ก็จ่าย ซี
อืม
ลงลาบูน
อืม
เก็บลาบูนครับ
โอเค
S ลบสี่คอร์ส
โอเค
เทคลีเดอร์
อืม
นะ ก็เค
เค โอ
โอ อ้าวละ
เอาละ งานหยาบแล้ว
อ่ะผมลองดู เจ็ดพัน leader
ตีที่ leader ก็เลยกันแปดพัน
อ่าแสดงว่า
รอด
รอดแล้ว เลี้ยวบ้างดีกว่า เก้าพัน ครับ
เค โอ
อืมตาหน้าผมน่าจะโดนตัวนี้น่าจะตายด้วย
ตัวนี้อาจจะตายด้วยต้องไม่มี
ตาหน้า ตาหน้าผมน่าจะ สบายงั้น เก้าพัน leader ครับ
เทค
ผ่านเลยมือศูนย์แล้ว
ชีวิตไม่ดีแล้ว เอาละเอาละเป็นยังไงได้บ้าง เอาลาบุญออก
ลองลาบูน
เอาลาบุญออกก่อนได้ไหม
ลองลาบูน
เขาจะได้ตัวลดคอร์สแล้วจบชีวิตเลย ชีวิตนี้
อืมคุณตัวลบคอ
อืมมือไม่ถึงไงมือไม่ถึง
<laughs> อ๋อมันไม่ถึงนะ
ห้าลี
อ้า
เอาละเอาละ อืม สองบล็อกไม่พอนี่นะ สวยแล้วล่ะ อืม ชุบนั้นนะ
ได้เลยได้เลย
สามด้งลงจั่วหนึ่ง เก็บสองใบ สี่หนึ่งใบ ไม่พอฮะ อืม คุยลบหนึ่งจดสอง ทิ้งหนึ่ง
โอเคโอ้จริงศูนย์
ลบ ลบเทคลบ
โว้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 
ขอไม่เกินสี่สองใบ
สองพันเต็มเลยอ้าวได้หนึ่งพันโอเค
ใช่พลาดเลย
เอาละ
เฉลี่ยตี
จะได้ลบ
มือสี่ใบนะ
ลบคอหรือเปล่า โอ้โห ขออนุญาตดูหลุมก่อนเลยนะครับ
อืม แสดงว่าเป็นรีเบค
โอ้โห โอเคผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า เฉลี่ยเหรอสองล็อกเกอร์
อืม
ลองตีดูแล้วกัน เก้าพันครับ
โป๊ะ
เอา โปแล้ว
โป๊ะ โป๊ะแล้ว
ถ้าว่าผมฆ่าควีนคนนี้ได้
อืม
อืม อืมดีกว่า ได้บอร์ดด้วยผมชอบ ไม่ใช่ผิดด้าน
โอเคโอ้โห
โอโมเรีย
โอเคโมเรีย
ปึ๊บปึ๊บ
อืม
ทับทิ้งเลยตีแล้ว
โอเค
นี่ก็ลงมานอน
อืม
เทคครับ
โอเค
ลบสามคอร์ส
เหลือสอง
ลบสี่คอร์สแล้วก็เทคลีเดอร์ครับ
เหลือศูนย์ โอเค
เคียว
เค โอ
แล้วก็ยัดสองดงหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อ่ะ เค โอ ครับ
นี่
โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ deck Iceburg กับตีกับคิวลอสนะครับผมก็ Iceburg เนี่ยจริงๆ น่าจะต้องรีบตีมากกว่านี้ ถ้าเกิดตีช้าเนี่ยก็โดนยามาโตะแบบนี้นะครับผมอ่าโอเค ส่วน deck คิวลอสเนี่ยก็เป็น deck ที่อ่าเรียกได้ว่าเล่นได้นะครับผมก็คือใส่การ์ดลดคอร์สไปอย่างเดียวแล้วก็ทำให้ leader เนี่ยมีหน้าที่แทงนะครับผมแล้วก็จะมีความถึกของสีเหลืองอยู่ใน deck ด้วยนะครับผมก็เป็น deck หนึ่งที่น่าเล่นใน patch นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ